พี่ว่ายังอยู่ในเมืองไทยนะ
อืม
ครับ
มันไม่ต้มเรานะประเภทแบบ
<laughs>
น้ำมากลางด้วยอะไร
นั่นนะให้พี่พิสูจน์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเราตามอยู่เราตามอยู่เรารู้ว่าเขาลงมาวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วใครมารับเรารู้หมดแล้วล่ะ
อืม
นะแล้วคนที่ให้การช่วยเหลือเราดำเนินคดีหมดนะครับท่านท่านเราสั่งการไปแล้วให้การช่วยเหลือดำเนินคดีหมด
ทางการนะท่าน
คือไม่มีก็ที่ติดต่อก็คือติดต่อคน คนน้องๆมาแหละว่า เขาประสานมาญาติเขาประสานมาว่าจะขอมอบตัวแต่แต่มีเงื่อนไขพี่บอกมีเงื่อนไขพี่รับไม่ได้หรอกไม่มีเงื่อนไขมอบตัวอย่างเดียว แล้วถ้าคุณไม่รับความเป็นธรรมไหนคุณก็ร้องมาใช่ไหมครับทำหนังสือร้องมาที่กระทรวงยุติธรรมแล้วไม่มีเรื่องที่จะตามไปให้สามัญไม่มีพี่ปฏิบัติธรรมนะเดี๋ยวมาก็กลัว
ดูเหมือนว่าเขาตั้งต้นจะสู้ตำรวจในการที่เข้าจับกลุ่ม
ถ้าเขาสู้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับนะครับหลักการกฎหมายมีแต่ไม่มีพี่ไม่มีใครตั้งเป้าที่จะไปเอาชีวิตเขาถ้าเขาไม่มั่นใจก็ติดต่อมาพี่พี่ส่งทีมไปรับเอาญาติพี่น้องเข้ามาเลยก็ได้ถ้ากลัวไม่ปลอดภัยพี่รับรองความปลอดภัยแล้วมอบตัวแต่ต้องไม่มีเงื่อนไขแค่นั้นเอง